สวัสดีค่ะน้องชีวา
สวัสดีค่ะ
น้องชีวาอยู่ไหนคะ
อยู่ที่ศรีสะเกษค่ะ
วันนี้พาน้องชีวา มาดูอควาเรียมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อุโมงค์ปลานะครับ แต่ว่า เขาปิดทำการทุกวันจันทร์นะครับ แต่ว่า สนามเด็กเล่นนะครับ ก็จะอยู่ ข้างๆนะครับผม อยู่ติดกันเลยนะ กับ อุโมงค์ปลานะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์แสดงนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาปิดทุกวันจันทร์นะครับ ด้านข้างก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ ไว้ให้เด็กๆมาวิ่งเล่นนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ หยุดชดเชยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ดูสนามเด็กเล่นนะครับ บรรยากาศ ดีมากนะครับ ไอ้น้องชีวาไปไหนละ
อยู่นี่ค่ะ
ไหน ไหนล่ะ ชีวา
ค่ะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
วาย ชีวา สไลเดอร์ลงมาเลยเหรอ ระวังน้อง ระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาเลย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เป็นชิงช้านะครับ ไหนไหนมุกดา มุกดาสไลเดอร์ลงมา มุกดาเอาใหม่เอาใหม่ วู้ วู้ เอาพี่ชีวาหายไปแล้ว ชีวาหายไปไหน
อยู่นี่ อยู่นี่
<laughs> ขึ้นตรงนั้นออกตรงนี้ โอเคไป ไปทางไหนต่อ
ไปทางนี้
มาค่ะ มามาเข้าอุโมงค์ไปแล้ว
เฮ้
<laughs> ยังไง เห็น เห็นชีวาไหมครับ <laughs> ชีวา เข้าอีกละ ไปละ วันนี้ละ <laughs> ไปละ ชีวาระวังน้ำ มีน้ำ ชีวามีน้ำ
ไหน
นี่มีน้ำตรงพื้น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังฝนตกนะลูกนะ โอ้
พ่อหนูถอดรองเท้าไปเล่นได้ไหม
ดูน้องมุกดามุกดาสไลเดอร์ลงไปเออเออ
พ่อหนูถอดรองเท้าไปเล่นได้ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะใส่รองเท้าค่ะต้องใส่รองเท้า ไปขี่ชิงช้าหน่อยไปขี่ชิงช้าหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปขี่ชิงช้าเร็ว ขี่ชิงช้าได้ไหม น้องชีวาระวังชีวา อย่าพึ่งก็ได้ให้พี่เขาก่อนน้องชีวาอย่าอย่าวิ่งไปแถวด้านหน้านะลูกนะ เพราะว่า มันจะกระเด็นนี่นี่มาเดินเดินมานี่นี่ไปเล่นอันนู้นก็ได้ลูกอันเล็กก็ได้มา อืม อู้ชีวาอย่าเดินไปใกล้แบบนั้น เออ ค่ะนู่นชีวาดู ชีวาตรงนู้นสวนสาธารณะตรงนู้นมีน้ำสระน้ำใหญ่มาก บรรยากาศดีมากเลยนะ อืมโอ้โห น่านั่งพักร่มรื่นมากเลยนะครับนะ ดู บรรยากาศ เขียว ชอุ่ม สูดกลิ่นไอธรรมชาติกลางเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะบรรยากาศแบบนี้นะครับถึงจะอยู่ในตัวจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่า บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผม โอ้โหเด็กๆเยอะแยะ
ประมาณนี้นะ
โอเค ไปไหน โอ้ <laughs> ระวังระวัง
ไป
โอเคชีวาปลาลูกปลา
ไป
ชีวา ไปไหนอีกอะ
สไลเดอร์เหรอ
ไม่ได้นะลูกนะตัวนี้นะ น้ำเพียบ จ๋า น้ำเพียบเลยนะคะ มาค่ะลงมาสไลเดอร์ลงมาค่ะสไลเดอร์ลงมา ว้าว โอ้โห วันจันทร์นะครับแต่ว่าเป็นวันหยุดนะครับวันหยุดชดเชยเด็กๆก็เลยเยอะนะครับวันนี้นะ มีอาหารเครื่องดื่มขายด้วยนะครับ
อยู่ตรง
อยู่ด้านหน้านะครับ โอเคป้าไปดูน้องมุกดาดูฝั่งนี้ลูกมา นี่ ชีวาคะ ชีวามีนี้ด้วยเด้งดึงเนี่ย
ว่าถามไปจากสนามเออนี่เขาขึ้นนี่ลูกเขาขึ้นนี่
เนี่ยดึงดึง
ว่าดักมาแน่ว่า
ดึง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 
เออทางนี้ นั่งลง นั่งลงก่อน พ่อดูด้วยนะ เออเอา เฮ้ย
<laughs> พ่อไม่ได้ถ่าย
ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อู้
เอานะออก
มุกดา
น้องออกก่อนลูก
ข้างก็มีสัตว์
น้องดาทางนี้น้องดา
ไป
เออ น้ำแอะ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  มึงไปขี่ตรงนู้นไปขี่ยุกโยกปะ
ชีวาโยกสิชีวาโยกเร็ว
นั่งของพี่
เออ
อ่ะพี่ว่าจะให้ออกให้นั่งแล้วนะ
ดู
ไป
เด็กๆตามมาเพียบ <laughs> โอ้ ร่มรื่น โอ้โห เพียบเลย นี่ ตรงนี้ก็มี ร้าน มีขนมขบเคี้ยว มีอาหาร มีเครื่องดื่มนะครับ ปิ้งไก่กาแฟชานมผลไม้ก็มีนะครับ ลูกชิ้นปลาหมึก ย่างนะครับ ลำไยนะครับ โอ้โห ดูต้นไม้ปกคลุม เขียวชอุ่ม อากาศ สดชื่นนะครับ ใจกลางเมือง นะครับผม เอา
เราไม่ได้สิไปหรอ
มาลูกมา
อ่ะลื่นๆหาพ่อเลย
ชุดมา ว้าว เอาน้องชีวะฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้น้องเชียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมกด
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องเชียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดีครับ
Okay.